สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้นะคะจะมาหัวข้อเนาะเรื่องราวร้ายๆนะคะ หลังจากนี้จะกลายเป็นดีนะคะ หรือฟ้าหลังฝนเนาะที่หมอบอกนะคะ ขอให้ลูกดวงที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ถ้าอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา แล้วขอให้ลูกดวงของหมอนะคะ สมหวังสมปรารถนาขอให้ไพ่ที่เปิดในวันนี้เป็นพลังงานด้านที่ดี แล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จโชคลาภหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะ หมดภาระหนี้สินเนาะขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะ ว่าไพ่ของหมอจะบอกอย่างไรบ้างในวันนี้นะคะ ขอให้มีแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ทุกคนนะมีความสุขนะคะ สมหวังทุกประการนะคะเรามาดูกันเลย ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะดีไปได้สวยนะคะ สวยเลยแหละที่หมอเห็นนะคะ อันดับแรกสิ่งที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดใครที่ผ่านนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเรื่องการงานการเงินการมีภาระหนี้สินหรือแม้กระทั่งเรื่องหัวใจปัญหาชีวิต เป็นโรคซึมเศร้าความเครียดต้องกินยาไมเกรนการปวดหัว หรือแม้กระทั่งบางคนบางกรณีทำร้ายร่างกายตัวเองหรือคิดชีวิตสั้นไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ลักษณะประมาณนี้ตอนนี้คุณดึงดูดพลังงานตรงนี้กลับเข้ามาแล้วคุณรักตัวเองให้คุณค่าตัวเองก่อนในไพ่ใบนี้ถ้าเกิดใครที่ทำงานเคยเป็นลูกน้องเขาหรือการเปลี่ยนผ่านโยกย้ายในการทำงานช่วงนี้คุณอาจจะทำงานรักงานอิสระมีงานอิสระส่วนตัวหรือทำงานอะไรที่ไม่ใช่เป็นงานประจำของตัวเองก็ได้นะคะทำงานธุรกิจหรือเริ่มการค้าขายเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะในช่วงนี้โอกาสขาขึ้นของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเนาะเห็นได้ชัดเลยที่หมอบอกนะคะ คุณมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำงานหรือการสวดมนต์ไหว้พระของคุณปฏิบัติดีคิดดีทุกอย่างมันกำลังลงตัวนะคะ หรือบางคนบางกรณีมีความทรงจำดีๆนะคะ ต่างๆ ในเรื่องการทำงานการค้าขาย การพบปะเจรจาหรือผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูก็ได้ใครที่เป็นนักเรียนนะคะ ยังเรียนหนังสืออยู่ จะมีครูดีนะคะ เพื่อนดีสนับสนุนในการสอบการเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสผ่านในไพ่ใบนี้โอกาสประสบความสำเร็จหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จัดหานะคะ ธุรกิจการงานมาให้ในงานประชาสัมพันธ์การพูดจาหรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่ต้องใช้ความคิดเห็นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ดีเมตตาดีนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงหลังจากนี้ไปที่เห็นไพ่หมอนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรนดอมเนาะที่หมอบอก ถ้าเกิดผ่านการเสียใจการสูญเสียการเสียเงินเสียทอง การตกทุกข์ยากความลำบากใจหรือว่าเราตอนที่เราตกทุกข์ได้ยากหาคนพึ่งพาไม่ได้เลย วันนี้จะมีคนเข้ามาพึ่งพา เราหมายถึงว่าจะมีคนให้เราเข้ามาพึ่งพาให้เราช่วยเหลือเขาหรือเขาสนับสนุนเราได้เพราะอดีตเราผ่านมาความเจ็บปวดเสียใจนะคะการโดนหักหลังแทงข้างหลังหรือการโดนเพื่อนนะคะ รอบข้างค่ะ หรือเป็นการที่การผิดศีลข้อ 3เขาแย่งคนรักคู่ครองเราไปก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ แต่คุณยุติจบความสัมพันธ์กับความรู้สึกตรงนี้ไปแล้ว ฟ้าหลังฝนในวันนี้กำลังจะเริ่มกลับมาสวยงามดีดังเดิมนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลนะคะให้กับเทวดาประจำตัวคุณนะ ในไพ่ใบนี้คือเทวดาประจำตัวเราคนเรามีทุกคนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง บางคนอาจจะเชื่อมโยงกับองค์พญานาคพญาครุฑหรือบางคนเชื่อมโยงกับทวยเทพเทวะที่เรานับถืออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไทยฮินดูพราหมณ์ได้หมดเนาะที่หมอบอกค่ะ ไม่เลือกสัญชาติเนาะไม่เลือกชั้นวรรณะด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกปักรักษาคุ้มครองดีนะคะ บ้านที่คุณอยู่อาศัยนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะมีโชคลาภมาจากด้านบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ หรือแม้คนในบ้านให้โชคก็ได้เป็นไปได้สูงนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ในไพ่ใบนี้เนาะพยายามนะคะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนบุญกุศลดีๆแล้วต่อช่วงนี้ถ้าเกิดรักงานอิสระอะไรคุณอยากทำอะไรในใจที่คุณปรารถนา หรือบางทีฝันไว้ความฝันในเด็กเรายังไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้เริ่มลงมือทำหรือเริ่มต้นได้เลย คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในไพ่ใบนี้คิดหวังอะไรก็จะได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาแน่นอนขอให้คิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมออย่างที่หมอนิ่มบอกนะคะ แต่ตอนนี้ต้องให้ค่าให้เกียรติตัวเอง ถ้าเกิดใครที่พบเจอความรักที่ไม่ดีนะคะ ความรักที่ห่วยแตกความรักที่สังกตาย ความรักที่ไม่สมหวัง คุณมีโอกาสจะมีคู่มีครอบครัวเข้ามาในเดือนนี้ แต่สิ่งที่หมอเห็นชัดนะคะ หลังจากนี้ไปก็ตามใน 4-5 เดือน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือจะไปร้องขอความช่วยเหลือ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดีๆเข้ามาช่วยเหลือ โดยที่แบบว่าเหมือนคนเราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านหนุนอยู่นะคะ ดวงก็จะประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่สิ่งที่หมอเห็นน่ะคุณจะเจอคนที่ดีคนที่มีบุญสัมพันธ์เราหรือคนรักนะคะ ที่เข้ามาดูแล support เราหรือบางครั้งอ่ะเขาเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินหรือเรื่องบ้านเรื่องรถลักษณะประมาณนี้นะคะ คุณจะเจอผู้ใหญ่ใจดีหรือมีแฟนที่อุปถัมภ์จะบอกว่าสายเปย์ก็ได้อาจจะมีอายุมากกว่าเราหรือบางคนอายุน้อย แต่ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะไพ่มันอาจจะสลับกันได้เป็นได้ทั้งหญิงและชายเนาะแต่สิ่งที่หมอเห็นอาจจะเป็นพลังงานที่คนมีอายุมากกว่านะคะ เรามาดูกันเลยเนาะที่หมอบอกค่ะ พยายามหมั่นคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาประจำสังขารร่างกายเราเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับเราคนบางคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรือบางครั้งอ่ะเหมือนจะตายจะตายเหมือนแมวเก้าชีวิตไงรอดมาได้พ้นมาได้มีคนช่วยเหลือนะคะเขาเข้ามาสนับสนุนเรานะคะ เรื่องแฟนคนรัก คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามา support อย่างที่หมอบอกหรือว่าบางคนนะคะกำลังมองดูกันอยู่ อาจจะมีการจดทะเบียน หรือมีการที่สร้างบ้านสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราก็ได้หรือช่วยเราปลดภาระหนี้สินในระดับหนึ่งนะคะ ความเครียดคุณจะหายไปนะตอนนี้นะคะ ใครที่เป็นครูบาอาจารย์ในด้านสายงานก็พูดดีคิดดีนะคะคำพูดคุณก็จะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือมีงานเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ ในการพูดคุยเจรจาเรื่องการงานต่างๆ ที่หมอบอกนะคะไพ่ค่อนข้างจะสวยและตรงตามหัวข้อที่หมอขึ้นไว้เลยนะ พยายามไป ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพน้องหมาน้องแมวนะคะ ในช่วงนี้หมาจรจัดแมวจรจัดทำได้เลย5บาท10บาทนะคะร่วมสมทบทุนเข้าไปบุญคุณก็จะหนุนนำแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงให้กับตัวเองต่อชีวิตชะตาจะได้มีชีวิตที่สดใสราบรื่นช่วงนี้เข้าพรรษานะคะ ไปทำบุญทำทานบ่อยๆเนาะถ้าเกิดไม่มีเวลาไม่มีเงิน ไม่มีกำลังทรัพย์ก็ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์อธิษฐานจิตนะโมตัสสะนะคะ บทสวดนะคะ ก็จะเป็นบทปกติทั่วไปอย่างที่หมอสวดประจำก็อิติปิโสเลยค่ะเนาะบทคาถาเงินล้านนะคะ หลวงพ่อเนาะที่หมอบอกค่ะเนี่ยเราสวดได้เลยพระคาถาเงินล้านนะคะชีวิตคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ หลวงพ่อ ลิงดำนะคะเนาะวัดลิงดำของวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ขอโทษค่ะหมอพูดผิดนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เนาะ ทุกคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ คนที่จะมีดวงชะตาการเปลี่ยนผันหรือโชคชะตากำหนดมาในไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นดวงของคุณ อาจจะเป็นเดือนของคุณนะคะ แต่ที่เห็นชัดๆเลยใครที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะดึงดูดเข้ามา อาจจะเป็นดวงชะตากรรมของคุณก็ได้ที่เข้ามาพบเห็นในคลิปวิดีโอของหมอนิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนให้พี่ให้พี่น้องครอบครัวนะคะ คนรักได้เลยเนาะดวงที่สัมพันธ์กับไพ่ก็คือจะมีคนที่เกิดในเดือนกรกฎานะคะ คนที่เกิดในเดือนกุมภา คนที่เกิดในเดือนเมษานะคะ แล้วก็คนที่เกิดในเดือนธันวาค่ะ แล้วก็คนที่เกิดในเดือนมีนานะคะ ขอให้คุณนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป แล้วขอให้สำเร็จสมหวังนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วย ขอให้บุญรักษานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงาน ขอให้ฟ้าหลังฝนของคุณในวันนี้ จงประสบความสำเร็จโดยเร็ววันในวันพรุ่งนี้นะคะเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้เป็นที่รักที่เมตตาของทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายของทุกคนนะคะหมั่นปฏิบัติคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาเราในเวลาที่ถูกต้องนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ